โจรสลัดคนเดียวในวันพีซที่จะได้ใส่ที่ปิดตาจะเป็นใครกันแน่ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ
AniKub。
ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าตัวละครสำคัญสำคัญในวันพีซเนี่ยมันจะมีดีไซน์บางอย่างที่ถ้าเกิดเราเห็นเราจะเดาได้เลยว่าไอ้หมอนี่เนี่ยมันเป็นโจรสลัดแน่ๆ เช่นชิ้นส่วนร่างกายเทียมอย่างฮุกที่มือของครอกโคไดกับขาของเซฟ อาวุธต่างๆอย่างปืนฟิล็อกกับดาบทรงคัตลาสไปจนถึงพวกชุดโจรสลัดของตัวละครต่างๆที่เราเห็นในเรื่อง ซึ่งถ้าเกิดผมให้ทุกคนลองนึกถึงโจรสลัดดังๆสักคนเนี่ยภาพแรกที่ทุกคนนึกถึงหน้าตามันจะเป็นประมาณไหนกันครับอย่างผมเองภาพของโจรสลัดที่ลอยขึ้นมาในหัวเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวละครดังๆจากในหนังซะส่วนใหญ่อารมณ์ประมาณแจ็คสเปโร่จาก Pirates of the Caribbean หรือไม่ก็กัปตันฮุกจากปีเตอร์แพนแต่เอ๊ะไอ้คำถามนี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับวันพีซล่ะ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าสัญลักษณ์หลาย ๆ อย่างที่เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของโจรสลัดมาถูกใส่เข้าไปในดีไซน์ของตัวละครในเรื่องไปหมดแล้ว ยกเว้นแค่อย่างเดียวก็คือที่ปิดตาครับที่มันยังไม่มีตัวละครตัวไหนเลยในเรื่องเนี่ยที่ใส่มันสักทีแล้วเรื่องนี้มันก็มีเหตุผลด้วยนะ ในปี 2007 สำนักพิมพ์ชูเอชาเนี่ยเขามีหนังสือเล่มพิเศษออกมานะครับฉลองครบรอบ 10 ปีของวันพีชชื่อว่า One Piece 10 Treasure แล้วในเล่มนี้เนี่ยมันจะมีหน้าแถมพิเศษเล่าเอาไว้นะครับว่าเวลาที่เราพูดถึงโจรสลัดภาพที่คนส่วนใหญ่มีในหัวเนี่ยมันก็น่าจะเป็นตัวละครที่มีที่ปิดตาถูกไหมครับแล้วในช่วงสุดท้ายของเนื้อเรื่อง มันก็จะมีตัวละครที่สวมที่ปิดตาโผล่ขึ้นมา แต่ว่าแทนที่อาจารย์โอดะแกจะวาดออกมาตรงๆเลยนะครับแกอยากจะทำให้เราเห็นการเติบโตของตัวละครตัวนี้ก่อนที่จะได้ที่ปิดตามา แล้วแกบอกว่าแกตั้งตารอมากๆที่จะวาดตัวละครตัวนี้ในวันพีซซึ่งไอ้ประโยคนี้เนี่ยมันตีความได้2แบบถูกไหมครับแบบแรกเลยก็คือตัวละครที่วาดเนี่ยก็คือลูฟี่นี่แหละที่จะกลายเป็นตัวละครที่มีที่ปิดตา หรือว่าแบบที่ 2 ลูฟี่จะได้เจอกับตัวละครอื่นที่ใส่ที่ปิดตา ซึ่งหลังจากที่ข้อความนี้ถูกปล่อยออกมานะครับแฟนๆก็เริ่มตั้งคำถามว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นใครกันแน่ ปัญหาก็คือ 10 ปีที่แล้วที่อาจารย์โอดาบอกใบ้เรื่องนี้เอาไว้นะครับข้อมูลที่เรารู้เกี่ยวกับความลับต่างๆ ในเรื่องมันยังมีน้อยมากๆเลยนะครับพวกทฤษฎีที่แฟนๆตั้งกันไว้ในยุคนั้นเนี่ยมันเลยไม่ค่อยมีหลักฐานหรือว่าเหตุผล support เยอะสักเท่าไหร่คนเลยไม่ค่อยสนใจหัวข้อนี้กันมาก แต่ว่าตอนนี้วันพีซได้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเนื้อเรื่องจริง ๆ แล้วนะครับแถมข้อมูลที่ค่อยๆโผล่ออกมาในแต่ละตอนเนี่ยก็แทบทำให้สมองของเราตื่นตัวจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย ผมก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาเติมกาวให้กับเรื่องนี้กัน ว่าใครกันแน่ที่จะเป็นโจรสลัดที่ใส่ที่ปิดตาคนนั้น ทีนี้เรารู้กันมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับว่าคำใบ้ของอาจารย์โอดาเนี่ยมันน่าจะตีความได้ 2 แบบ 1 ก็คือลูฟี่เขาน่าจะเป็นโจรสลัดที่ต้องใส่ที่ปิดตากับ 2 ลูฟี่น่าจะได้เจอโจรสลัดที่ใส่ที่ปิดตา ผมคิดว่าเราสามารถตัดลูฟี่ออกไปก่อนได้เลยนะครับเพราะถ้าเราสังเกตจากบริบทของข้อความแล้ว การที่อาจารย์โอดาวาดลูฟี่พร้อมที่ปิดตาใส่มาคู่กับคำใบ้นี้ด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันขัดกับคำพูดของแกอยู่นะครับที่แกบอกว่าแกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากจะวาดตัวละครนี้ออกมาไวๆเพราะว่าถ้าเป็นลูฟี่แกจะมาวาดเอาไว้ในหน้านี้ทำไมถูกต้องไหมครับแปลว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าโจรสลัดที่ใส่ที่ปิดตา มันจะต้องเป็นโจรสลัดคนอื่นที่ไม่ใช่ลูฟี่แต่ว่าจะตัวละครอื่นที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันยังสามารถแยกออกไปได้อีก 2 ทางเลือกนะครับก็คือ 1 ตัวละครใหม่เลยที่เราไม่รู้จักกับ 2 ตัวละครที่เรารู้จักอยู่แล้ว ประเด็นก็คือว่าถ้าเราจะต้องมาตัด choice เพื่อหาความเป็นไปได้นะครับตัวละครใหม่เลยเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากสักหน่อยนะเพราะว่าเท่าที่ดูจากคำใบ้ของอาจารย์โอดะโจรสลัดคนนี้เนี่ยน่าจะต้องเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความสำคัญ มากๆแน่ๆแล้วการที่อยู่ๆจะมาแนะนำตัวละครที่มีความสำคัญมากๆในช่วงสุดท้ายของเนื้อเรื่องแล้วมาคาดหวังให้คนอ่านอินไปกับตัวละครตัวนี้เลยเนี่ยถึงจะเป็นอาจารย์โอดะก็เถอะนะครับผมว่าในมุมการเล่าเรื่องแล้วมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะง่ายเลยเพราะว่าอย่างอิมนิกะหรือว่าตัวละครอื่นๆที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ในเรื่องเนี่ยก็ถูกเล่าออกมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วถูกไหมครับไม่ใช่มาโผล่เอาทีหลังแปลว่าอย่างน้อยๆเนี่ยตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครที่เราเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินมาก่อนในเนื้อเรื่องแล้วแน่ๆประเด็นคือพอผมไปไล่เช็คเนื้อเรื่องอีกรอบนะครับคนที่เข้าข่ายเงื่อนไขที่เราพูดกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะครับชื่อเดียวที่พอเป็นไปได้หน่อยที่ลอยเข้ามาในหัวผมก็คือเดวี่โจนส์แต่ถ้าอยู่ๆผมยกขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับว่าไอเดวี่โจนส์เนี่ยมันมายังไงสำหรับใครที่อาจจะไม่รู้นะครับเดวี่โจนส์เนี่ยเป็นตัวละครที่ถูกเล่าต่อๆกันมาเวลาที่เราจะพูดถึงการเดินทางในทะเลซึ่งไอเรื่องเล่าเกี่ยวกับเดวี่โจนส์เนี่ยมันค่อนข้างจะมีหลากหลายมากๆเลยนะครับตั้งแต่โจรสลัดที่ชั่วร้ายบางที่ก็บอกว่าเขาเป็นปีศาจที่จะคอยดึงเรือแล้วก็สมบัติต่างๆให้จมอยู่ใต้ท้องทะเลหรือว่าบางที่ก็บอกว่าเขาเป็นผู้ช่วยของราชาเนปจูนหรือว่าอย่างใน Pirate of the Caribbean เองเนี่ยก็เอาเดวี่โจนส์มารวมกับตำนานอื่นๆอย่างเรือ Flying Dutchman ใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าหลักๆที่มันมักจะตรงกันก็คือพวกเรามักจะเปรียบเทียบก้นทะเลว่าเป็นล็อกเกอร์ของเดวี่โจนส์ที่จะคอยไปไล่เก็บสมบัติของเหล่านักเดินเรือเอาไว้ประเด็นก็คือว่าพวกเรารู้ชัดๆกันในเรื่องแล้วแน่ๆนะครับว่าเดวี่โจนส์เนี่ยมีตัวตนอยู่จริงในวันพีซแถมไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันยังเป็นพล็อตที่ยังไม่ได้ถูกตอบจริงๆด้วยนะครับว่าตัวละครตัวนี้มันจะมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องหลักยังไงบ้างในมังงะตอนที่ 306 พวกเราได้รู้ว่าเดวี่แบ็กไฟที่ฟ็อกซี่เล่นเพื่อแย่งชิงลูกเรือจากกลุ่มโจรสลัดกลุ่มอื่นเนี่ยก็มาจากตำนานของเดวี่โจนส์แถมเกมเกมนี้ก็เริ่มต้นมาจากเกาะฮาจิโนสึอีกนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเกาะเกาะนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในเกาะที่มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องมากๆเพราะว่านอกจากกลุ่มโจรสลัดล็อกจะถูกสร้างขึ้นที่นี่แล้วเนี่ยปัจจุบันหนวดดำก็ใช้เกาะนี้เป็นฐานด้วยนะครับแถมกะโหลกบนเกาะเนี่ยก็ยังมีความคล้ายกับภาพวาดของเดวี่ที่อาจารย์โอดะแกวาดไว้ใน SBS Volume ที่ 38 ท้ายตอน 361 ด้วยนะและก็ในเวอร์ชันอนิเมะกะโหลกนี้ก็ดูเหมือนจะพาดผ้าปิดตาเอาไว้ด้วยนะครับนอกจากนั้นใน SBS ยังเล่าเกี่ยวกับเดวี่เอาไว้ว่าเดวี่โจนส์เนี่ยเป็นโจรสลัดที่มีความโลภและก็ชั่วร้ายมากๆเขาชอบที่จะเอาของมีค่าของลูกเรือเนี่ยไปเก็บไว้ในล็อกเกอร์ของตัวเองจนอยู่มาวันหนึ่งปีศาจตัวจริงก็โผล่มานะครับและก็สาปให้เดวี่ต้องไปอยู่ใต้ท้องทะเลไปชั่วนิรันดร์เพื่อคอยเก็บสมบัติจากเรือที่จมลงไปไว้ในล็อกเกอร์ของตัวเองซึ่งดูรวมๆแล้วเนี่ยเดวี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความสำคัญมากๆด้วยนะครับเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งในข้อความที่อาจารย์โอดาเนี่ยแกเขียนแทนชื่อของเดวี่ไว้ว่าดีด้วยนะแถมตำนานของเดวี่โจนส์ล็อกเกอร์เนี่ยก็ดูจะเชื่อมโยงเข้ากับเรื่องที่ผู้ใช้ผลปีศาจจะโดนน้ำทะเลไม่ได้แล้วก็ต้องจมไปอยู่ใต้ทะเลด้วยนะซึ่งเอาจริงๆแล้วในวันพีซเนี่ยมันยังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเดวี่โจนส์อีกเพียบเลยนะครับไว้ถ้ามีเวลามากพอผมจะมาทำคลิปคุยเรื่องนี้กับทุกคนกันนะแต่ถึงมันจะดู make sense ขนาดไหนนะครับปัญหาของไอ้เจ้าเดวี่โจนส์ที่ว่านี้ก็คืออาจารย์โอดะแกดันทะลึ่งวาดหน้าตาของเดวี่ไว้ใน SBS ด้วยนี่สิครับถึงแม้ว่าอาจารย์โอดะแกจะวาดออกมาในเวอร์ชันตลกๆเป็นแก๊กก็ตามแต่คืออาจารย์แกวาดลุงแกซะหมดสภาพเลยนะครับไม่ได้มีความน่ากลัวหรือว่าความน่าเกรงขามใดๆเลยที่สำคัญลุงแกไม่มีที่ปิดตาด้วยนะครับมันเลยทำให้ผมคิดว่าไอ้ความเป็นไปได้ที่เดวี่โจนส์จะเป็นโจรสลัดที่ใส่ที่ปิดตาที่เรารอคอยกันเนี่ยมันก็อาจจะน้อยไปสักหน่อยเพราะว่าไอ้ภาพนี้ภาพเดียวเลยแปลว่าพวกเราก็น่าจะต้องตัด choice ตัวละครที่เราไม่เคยเจอมาก่อนออกไปด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนึกถึงใครที่เข้ากับเงื่อนไขนี้ออกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมกันไว้ได้เลยนะครับทีนี้มันก็จะเหลือแค่ choice เดียวก็คือตัวละครที่เรารู้จักกันอยู่แล้วแล้วคนคนนั้นกำลังจะต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรสักอย่างนะครับจนทำให้ต้องใส่ที่ปิดตาขึ้นมาซึ่งแคนดิเดตคนแรกที่ผมอยากจะเสนอชื่อแต่ว่าก็น่าจะเป็นคนที่กาวที่สุดในรายชื่อที่ผมยกขึ้นมาแล้วนะครับก็คือโซโล เพราะว่าคอนเซปต์แรกๆของวันพีซเนี่ยมันคือภาพภาพนี้ครับและถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆเนี่ยคนที่น่าจะเป็นโซโลในภาพนี้เขามีที่ปิดตาอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะครับหรือว่าถ้าเรามาย้อนดู concept art แรกๆของโซโลเวอร์ชันหลังจาก time skip มันก็มีรูปของโซโลที่ใส่ที่ปิดตาเอาไว้เหมือนกันประเด็นก็คือว่าไอ้รูปนี้เนี่ยมันดูไม่เหมือนที่ปิดตาของโจรสลัดเท่าไหร่นะครับมันเลยทำให้ความเป็นไปได้เนี่ยมันดูน้อยลงไปสักหน่อยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าจนถึงตอนนี้พวกเรายังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เกี่ยวกับตาซ้ายของโซโลแต่ว่าจากบริบทของตัวละครกับข้อมูลต่างๆในเรื่องเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่าตาของโซโลเนี่ยมันน่าจะซ่อนความลับอื่นๆไว้มากกว่านะครับหรือไม่มันก็เป็นแค่ design choice ที่อาจารย์โอดะก็อยากจะให้โซโลมีกิมมิคเป็นตาแบบนั้นเฉยๆคือถ้ามันจะใส่เนี่ยมันน่าจะใส่มานานแล้วนะครับไม่ได้อยู่ดีๆมาใส่เฉยๆถูกไหมล่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูคนที่น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดผมขอใส่ตัวเลือกเก่าๆเพื่อเป็นแคนดิเดตอีกสักคนหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้เถียงกันเล่นๆซึ่งคนคนนั้นก็คือแชงนั่นเองคือถ้าเราเอาภาพคอนเซปต์แรกๆของพวกลูฟี่มาดูกันอีกทีนะครับพวกเราจะเห็นว่าหน้าตาของ character ตัวนี้เนี่ยมันมีความคล้ายกับแชงมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับแถมตอนนี้แชงเองเนี่ยก็เริ่มมีบทบาทในเรื่องเยอะมากขึ้นแล้วด้วยมันเลยมีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจารย์โอดะจะเอาตัวละครตัวนี้ออกมาแยกเป็น2ตัวก็คือแชงกับโซโลซึ่งถ้าใช่นะครับเจ้าที่ปิดตาในภาพภาพนี้ก็อาจจะตามมาอยู่ที่แชงด้วยก็ได้แถมไอเรือไม้ที่อยู่ในภาพภาพนี้เนี่ยมันก็เป็นเรือสไตล์ไวกิ้งนะครับที่เหมือนกับแชงใช้อยู่ตอนนี้เลยและอย่าลืมนะครับว่าอาจารย์โอดาเนี่ยแกชอบเรื่องของไวกิ้งมากๆถึงขนาดเก็บเอลบาฟไว้เป็นเกาะท้ายๆเลยนะครับและหนึ่งในแรงบันดาลใจในการเขียนวันพีซเลยก็คือการ์ตูนเรื่องวิกกี้เดอะไวกิ้งและถ้ามาดูดีๆเนี่ยมันมีเรื่องที่เกี่ยวกับไวกิ้งรอบๆตัวแชงเต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะครับตั้งแต่ดีไซน์ของเรือธงด้านหลังของเรือใน SBS Volume 17 ของ chapter ที่ 147 เนี่ยอาจารย์ก็บอกเอาไว้เองว่าเอลบาฟเนี่ยมันมี inspire มาจากเรื่องของไวกิ้งและแชงเองก็เกี่ยวข้องกับเอลบาฟเต็มๆเหมือนกันจุดที่น่าสนใจก็คือฮาวาที่เป็นพ่อของวิกกี้เนี่ยเขาใส่ที่ปิดตาเอาไว้ด้วยนะครับและถ้าเกิดเราเทียบลูฟี่ที่อาจจะมีต้นแบบบางส่วนมาจากวิกกี้ในมุมหนึ่งแชงที่เหมือนเป็นพ่อคนที่2ของลูฟี่เนี่ยก็อาจจะมีต้นแบบมาจากฮาวาก็ได้น่าสนใจดีใช่ไหมล่ะครับทีนี้ผมว่าเราออกนอกโลกกันมาไกลเกินไปแล้วนะครับพวกเรามาดูตัวละครที่น่าจะมีความเป็นไปได้จริงๆกันดีกว่าซึ่งคนคนนั้นก็คือหนวดดำครับในวันพีช Data Book เล่มเขียวที่ปล่อยออกมาในปี 2010 มันจะมีภาพดีไซน์แรกๆที่อาจารย์โอดะวาดตัวละครต่างๆเอาไว้แล้วหนึ่งในนั้นก็มีหนวดดำอยู่ด้วยถ้าเรามาสังเกตดีๆดีไซน์แรกๆในแต่ละรูปของหนวดดำเนี่ยพอเทียบกับตัวละครอื่นๆในเรื่องมันค่อนข้างจะเหมือนโจรสลัดจริงๆเลยถูกต้องไหมครับแล้วมันมีภาพภาพหนึ่งนะครับที่เราจะเห็นว่าหนวดดำในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาใส่ที่ปิดตาด้านขวาเอาไว้ด้วยแถมนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เราได้เห็นหนวดดำถูกจับคู่กับตาข้างขวาเพราะว่าในมังงะตอนที่ 908 พวกเราจะเห็นว่าโปสเตอร์ค่าหัวของหนวดดำเนี่ยมันโดนฉีกตาขวาทิ้งไปเหมือนกันแล้วก็ในซีนเดียวกันนี้นะครับลูฟี่ก็จะถูกตัดตาซ้ายให้เหลือแค่รอยแผลเป็นด้วยที่น่าสนใจก็คือในเรื่องเนี่ยลูฟี่กับหนวดดำเขามักจะอยู่ในธีมตรงข้ามกันเสมอนะครับที่เห็นชัดๆเลยก็คือในมังงะตอนที่ 223 ตอนที่ลูฟี่เจอกับทีชครั้งแรกที่ม็อกทาวพวกเราจะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยชอบอะไรที่ตรงกันข้ามกันหมดเลยนะครับเช่นทีชบอกว่าพายอร่อยลูฟี่บอกว่าไม่อร่อยทีชไม่ชอบเครื่องดื่มแต่ว่าลูฟี่ชอบทีชจะซื้อพายกลับบ้านแต่ว่าลูฟี่เนี่ยจะซื้อเนื้อกลับบ้านนอกจากฉากนี้แล้วมันยังมีเรื่องที่ลูฟี่เนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของแสงสว่างที่ตรงข้ามกับทีชนะครับที่เป็นตัวแทนของความมืดซ้ายตรงข้ามกับขวาพระอาทิตย์ตรงข้ามกับพระจันทร์แล้วไอคอนเซปต์ตาซ้ายกับตาขวาเนี่ยมันก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าใครรู้จักความเชื่อเกี่ยวกับตำนานต่างๆในลัทธิชินโตของญี่ปุ่นทุกคนก็จะเห็นว่าตำนานหลายๆเรื่องของชินโตเนี่ยมันถูกเอามาใส่เป็นกิมมิคในวันพีซเต็มไปหมดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นดีไซน์ character ของเอเนลที่เป็นเทพสายฟ้า มันก็มีความคล้ายกับเทพไรจินมากๆหรือว่าเรื่องของวิญญาณเนี่ยถ้าใครจำได้ในภาคสกายเปียโนแลนเขาไปตัดต้นไม้สำคัญของชาวแชนเดียไปใช่ไหมครับที่พวกเขาเชื่อกันว่าต้นไม้พวกนี้เนี่ยมันมีวิญญาณของบรรพบุรุษสิงอยู่ซึ่งในชินโตเองก็มีหลักความเชื่อประมาณนี้เหมือนกันนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้สามารถเป็นที่อยู่ของวิญญาณหรือว่ามีวิญญาณสิงอยู่ได้หรืออย่างท่าโจมตีต่างๆของคิซารุที่ชื่อยาตาโนะคากามิอามาโนะมุราคุโมะหรือว่ายาซาคานิโนะมากาทามะก็มีที่มามาจากสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของญี่ปุ่นที่ based on ชินโตเหมือนกันที่น่าสนใจก็คือในชินโตเนี่ยมันมีตำนานเกี่ยวกับเรื่องลูกๆของเทพอิซานางิอยู่ด้วยนะครับถ้าใครลองหาข้อมูลดูจะรู้ว่าในตอนที่อิซานางิล้างตาของตัวเองในตอนสุดท้ายมันจะทำให้เกิดเทพขึ้นมา3องค์ซึ่ง2ใน3นั้นจะเกิดจากการล้างดวงตาทั้งสองข้างของอิซานางิการล้างตาซ้ายมันทำให้เกิดอามาเทราสึที่เป็นตัวแทนของเทพพระอาทิตย์แล้วก็การล้างตาขวาทำให้เกิดสุคุโยมิที่เป็นตัวแทนของพระจันทร์แล้วในเรื่องนะครับพวกเรามักจะเห็นลูฟี่หรือว่าคนที่อยู่ฝั่งเดียวกับลูฟี่เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับตาซ้ายที่หายไปหรือว่าก็คือถูกล้างนั่นแหละส่วนหนวดดำเองก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นตาขวาแทนและมันก็ไม่ใช่แค่ตำนานของเทพอิซานางินะครับที่ผูกสัญลักษณ์ของตาไว้กับพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์มันยังมีตำนานของชาวอียิปต์ที่เชื่อว่าดวงตาแห่งราที่มีสัญลักษณ์เป็นตาขวาข้างเดียวเนี่ยเป็นตัวแทนของเทพพระอาทิตย์ส่วนดวงตาแห่งฮอรัสที่มีสัญลักษณ์เป็นตาซ้ายข้างเดียวเป็นตัวแทนของพระจันทร์ผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะอย่าลืมนะครับว่าอาจารย์โอดะเนี่ยแกชอบเอาตำนานต่างๆมายำรวมๆกันอยู่แล้วแถมในญี่ปุ่นเนี่ยพวกเด็กมัธยมจะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พวกนี้อยู่แล้วด้วยมันเลยอาจจะไม่แปลกนะครับที่อาจารย์จะใช้เรื่องพวกนี้มาบอกใบ้ตัวละครที่สำคัญมากๆในเรื่องอย่างโจรสลัดที่ใส่ที่ปิดตาอ๋อแล้วมันก็มีความเป็นไปได้หนึ่งที่ผมคิดว่า make sense นะครับก็คือในมังงะตอนที่ 434 พวกเรารู้กันใช่ไหมครับว่าแผลเป็นที่ตาซ้ายของแชงเนี่ยเป็นฝีมือของทีชและเร็วๆนี้ในมังงะตอนที่ 1079 พวกเราก็จะได้เห็นแชงคุยกับลูกเรือของตัวเองว่าฉันมั่นใจว่าหนวดดำมันจะต้องไปโผล่ที่วาโนะแน่ๆมันเลยมีความเป็นไปได้นะครับว่าแชงเนี่ยก็เล็งเป้าหมายไปอยู่ที่หนวดดำเหมือนกันและในมังงะตอนที่ 580 หนวดดำก็พูดเอาไว้ที่มารีนฟอร์ดนะครับว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องสู้กับแชงในตอนนี้ถ้าเรามาดูข้อมูลกันแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าไม่ช้าก็เร็วนะครับยังไงคู่นี้ก็น่าจะได้สู้กันแน่ๆและจากที่ดูทรงแล้วหนวดดำอาจจะเสียตาข้างขวาไปจากไฟนี้ก็ได้นะครับยิ่งกว่านั้นนะคำใบ้เรื่องของโจรสลัดที่ใส่ที่ปิดตาเนี่ยก็ถูกปล่อยออกมา1ปีหลังจากมังงะตอนที่ 434 ออกมาแล้วด้วยผมก็ไม่รู้ว่าบังเอิญไหมนะครับอันนี้และถ้าหนวดดำเป็นคนที่ฝากแผลไว้ที่ตาข้างซ้ายของแชงไม่แน่ว่าแชงเองก็อาจจะฝากแผลไว้ที่ตาข้างขวาของทีชก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าคู่นี้ได้สู้กันแบบจริงๆจังๆสักทีเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่และแน่นอนว่าคลิปนี้มันเป็นการเติมกาวล้วนๆเลยนะครับมันอาจจะไม่ใช่คนที่กล่าวไว้ในคลิปนี้เลยก็ได้แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าตัวละครตัวไหนที่น่าจะเป็นโจรสลัดที่ปิดตาที่อาจารย์โอดะแกรอไม่ไหวที่จะวาดบ้างอ๋อแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าผลปีศาจผลที่3ของหนวดดำคืออะไรผมทำคลิปไว้แล้วนะครับกดดูกันต่อได้เลย